นี่คือคุณ คุณฝันอยากมีชีวิตคู่ คุณโตมากับ cartoon เจ้าชายเจ้าหญิง เพราะพ่อแม่คุณเป็นชนชั้นกลางที่ถูกโครงสร้างเศรษฐกิจบังคับให้ต้องปากกัดตีนถีบทำมาหากินไม่มีเวลามาดูแล คุณใฝ่ฝันว่าจะพบรักแท้และครองรักกันชั่วนิรันดร์ คุณเข้าสู่วัยเจริญพันธุ์ เริ่มคบหาดูใจ สำรวจนิสัยของกันและกัน เมื่อความรักถูกพิสูจน์ด้วยวันเวลา ประตูวิวาห์ก็เปิดอ้าเพื่อเราสอง คุณนึกไม่ออกว่าจะต้องการอะไรมากไปกว่านี้ การเมืองในอุดมคติ คือการแข่งขันระหว่างพรรครัฐบาลที่ตั้งใจใช้ภาษีประชาชนทุกบาททุกสตางค์อย่างคุ้มค่า กับพรรคฝ่ายค้านที่พยายามพิสูจน์ว่าตนก็สามารถทำได้ดีไม่แพ้กัน ทั้งสองฝ่ายมุ่งมั่นแข่งกันผลักดันประเทศไปข้างหน้า ผลประโยชน์ทั้งหมดตกอยู่ที่ชาวประชาเจ้าของประเทศที่แท้จริง แต่เพราะพวกเราอาศัยอยู่ในจักรวาลคู่ขนาน การเมืองในชีวิตจริงจึงเป็นเรื่องของคนมีอำนาจในมือที่เพลิดเพลินกับการใช้กฎหมายตามอำเภอใจ ไล่ราวีอีกฝ่ายที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกกับการเรียกร้องสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน โลกจริงไม่ดิสนีย์นี้วิปริตมากเสียจนคุณไม่ต้องกังวลว่าตัวเองไม่ได้ทำบุญตักบาตรมาหลายปี เพราะถึงจะยังไม่ตายก็เหมือนได้ซ้อมตกนรกทุกวันอยู่แล้ว การสนับสนุนอุดมการณ์ทางการเมืองดังกล่าว จึงไม่สามารถอ้างความรักในโอชิของคุณเพียงอย่างเดียวได้ แต่ยังแถมเงื่อนไขการยุยงปลุกปั่นให้เกลียดชาติพันธุ์คนอื่น นิติสงครามยัดข้อหา การอุกอาจอุ้มฆ่า และการใช้แรงงานคนชราผู้พิการทางสติปัญญาอีกด้วย แต่รักแท้ย่อมชนะทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหม ประโยคเมื่อกี้ก็เป็นไปได้พอๆกับการที่หนูในท่อน้ำแถวบ้านคุณจะสามารถลุกขึ้นมาเย็บเสื้อได้นั่นแหละ หากคุณพร้อมจะวางถุงเก่าลง เรามาลองมองโลกด้วยความเป็นจริง แยกส่วนความสัมพันธ์ของคุณดูกันว่าส่วนไหนน่าจะยังพอซ่อมได้ ส่วนไหนน่าจะไม่ได้ไปต่อ ชีวิตคู่จะไปรอดได้ ต้องอาศัยองค์ประกอบใหญ่ๆสองอย่าง หนึ่งคือความรัก สองคือความเคารพ เราสามารถเคารพคนที่เราไม่ได้รักได้ ในทางตรงกันข้าม เราก็สามารถรักคนที่เราไม่ได้เคารพเลยสักนิดได้เช่นกัน แต่ความสัมพันธ์ที่เฮลตี้และยั่งยืนนั้นควรจะมีทั้งสองอย่าง ความรักนั้นไม่มีเหตุผล บางครั้งก็ตกหลุมรักแรกพบ รักนักรักหนา บางครั้งก็ค่อยๆสั่งสม เพิ่มพูนตามเวลา บางครั้งก็มาจากพรอปกันด้าล้างสมองอย่างต่อเนื่อง แต่ความเคารพนั้นได้มายากกว่า ไม่เคยมีใครที่จู่ๆก็ตกหลุมเคารพคนที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก ความเคารพเกิดขึ้นจากการพิสูจน์คุณค่าบางอย่างในตัวเองที่น่าชื่นชม เรียกง่ายๆว่ากระดูกสันหลัง คนน่าเคารพคือคนที่ใช้กระดูกสันหลังของตัวเองลุกขึ้นมายืนหยัดเพื่อบางสิ่งบางอย่าง การมีจุดยืนนั้นมีราคาที่ต้องจ่าย ซึ่งคนกระดูกนิ่มไหลล่องไปเรื่อยตามความนิยมและผลประโยชน์นั้นไม่สามารถทำได้ กระดูกสันหลังเป็นสิ่งสำคัญ มันทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศคอยชี้นำว่าคุณควรเห็นด้วยกับอะไร ปฏิเสธสิ่งไหน ซึ่งร้อยทั้งร้อย แนวคิดทางการเมืองมักจะสะท้อนหลักการของกระดูกสันหลังนี้ออกมา แม้คุณและคนรักจะมีจุดยืนทางการเมืองแตกต่างกัน แต่ถ้าทั้งคู่นั้นยังสามารถมองเห็นจุดร่วมบางอย่างที่สำคัญ มันก็ยังพอจะหาจุดกึ่งกลางให้เคารพกันและกันได้อยู่ แต่หากแกนกลางของทั้งสองฝ่ายนั้นแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันก็ยากที่จะไปกันรอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนกระดูกนิ่มที่ไม่มีจุดยืนอะไร วันนี้ชี้ไปทาง พรุ่งนี้ชี้ไปอีกทาง ตามแต่โชคลางและผลประโยชน์จะพัดพา สุดท้ายแล้วเราก็จะหมดความเคารพเขาในฐานะมนุษย์คนหนึ่งไปเรื่อยๆ ถึงจุดหนึ่งความรักและเยื่อใยที่ยังหลงเหลืออยู่ ก็จะกลายเป็นแค่โซ่ตรวนที่เหนี่ยวรั้งความสัมพันธ์เอาไว้ ทั้งๆที่ใจกลางของคุณทั้งคู่นั้นปฏิเสธกันและกันไปนานแล้ว ในเมื่อวันนี้รู้แล้วว่าคุณกับแฟนนั้นแตกต่างกัน ถ้างั้นจะต้องทำอย่างไรถึงจะอยู่ร่วมกันได้ นวลขอฝากเอาไว้ง่ายๆแค่สามข้อ หนึ่ง สันนิษฐานเข้าข้างแฟนเอาไว้ก่อน แทนที่จะหัวร้อนให้สงสัยและสอบถาม ความคิดบางอย่างที่คุณขอตายยังดีกว่าเห็นด้วย และไม่อยากหายใจร่วมโลกกับคนที่สนับสนุน เมื่อคุณพบว่าแฟนคิดแบบนั้น ให้ทำใจกว้างๆและลองคิดเข้าข้างแฟนเอาไว้ก่อน เขารับรู้ข่าวสารรอบด้านหรือเปล่า มีอะไรที่เรายังไม่รู้อีกไหม ให้ใช้วิธีตั้งข้อสงสัยแทนที่จะเปิดฉากด่ากัน ไม่แน่คุณอาจจะพบเจอมุมมองที่แตกต่างมากจนคาดไม่ถึงก็ได้ สอง แลกเปลี่ยนกันบนหลักเหตุและผล ตรรกะเป็นไวยากรณ์ที่สำคัญที่สุดในการแลกเปลี่ยนความคิด ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลจากใคร เราสามารถตรวจสอบมันได้ด้วยการอธิบายที่มาที่ไป ข้อมูลของใครมีช่องโหว่ช่องว่างที่อธิบายไม่ได้ ไม่สมเหตุสมผล ก็ต้องยอมรับว่าเชื่อถือไม่ได้ ไม่มีน้ำหนัก อย่าเอาความเชื่อส่วนตัว เอาความศรัทธามาอ้าง สาม ฟางเส้นสุดท้าย แม้จะอยู่ใต้นโยบาย แสวงจุดร่วม สงวนจุดต่าง ต่างคนมีทั้งสิ่งที่ชอบและไม่ชอบ จึงควรมองหาสิ่งที่ชอบ เพื่อจะทำให้อยู่ร่วมกันได้ แต่ทั้งคู่ก็ควรจริงจังกับการรับรู้ฟางเส้นสุดท้ายของทั้งสองฝ่ายเอาไว้ด้วย ฟางเส้นสุดท้าย ภาษาอังกฤษเรียกว่า deal breaker คือประเด็นที่ไม่สามารถเจรจาต่อรองหรือหาวิธีประนีประนอมใดๆ หากรับไม่ได้ ความสัมพันธ์ก็ถือเป็นอันยุติ การชี้แจงฟางเส้นสุดท้ายให้ชัดเจนตั้งแต่ต้น จะทำให้ทั้งสองฝ่ายสามารถประเมินความเป็นไปได้ของความสัมพันธ์ตั้งแต่เนิ่นๆ ว่าจะเอายังไง จะไปต่อไหม จะได้ไม่ต้องเสียเวลา หากมารู้เอาในภายหลัง ถ้าปรับความเข้าใจ แลกเปลี่ยนมุมมองกันอย่างถี่ถ้วนเท่าไรแล้ว ก็ยังอยู่ร่วมกันไม่ได้ เป็นไปได้ว่าคุณไม่ได้มีปัญหากับมุมมองทางการเมืองของเขาหรอก แต่คุณกำลังคบกับคนที่ไม่สนใจความรู้สึก และไม่ให้คุณค่ากับความคิดของคุณเลยต่างหาก และมันคงจะยากหากเราจะต้องนิยามว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนนั้นยังเรียกว่าความรักอยู่